สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับในรถ Mitsubishi Triton เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ช่องพอดซ่านะครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศรถนะครับ สั่งซื้อไส้กรองอากาศรถ Mitsubishi Triton นะครับ มาจากเว็บออนไลน์นะครับราคาก็300กว่าบาทครับ ยี่ห้อเดียวกับศูนย์นะครับที่ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวไส้กรองครับ ตัวนี้จะมี ตรงโครงข้างหน้าจะมีแผ่นเหล็กนะครับ เป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับเป็น ดูให้ดูยี่ห้อครับนี่ครับยี่ห้อเดียวกับศูนย์นะครับ ลักษณะไส้กรองก็ นะครับลักษณะไส้กรองตามนี้เลยครับ ราคา300กว่าบาทครับ ถูกกว่าของศูนย์200กว่าบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยนไส้กรองอากาศให้ดูครับวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ ตามคู่มือรถนะครับไส้กรองอากาศควรเปลี่ยนทุก 40,000 โลนะครับ หรือ ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานของรถ ขึ้นอยู่สภาพการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ถ้าใช้งานที่มีฝุ่นเยอะนะครับ สมควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนใหม่นะครับไม่ต้องรอให้ถึง 40,000 โลตามคู่มือรถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ไส้กรองที่ติดรถมาครับ รถผมยังไม่ถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองใหม่ครับตอนนี้ก็ใช้งานประมาณ 20,000 โลแล้วครับ ไส้กรองเริ่มดำเริ่มสกปรกเลยสั่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ ถึงรอบเปลี่ยน 40,000 โลก็เปลี่ยนอีกทีของศูนย์นะครับอันนี้เปลี่ยนใช้งานชั่วคราวไปก่อน ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยครับ วิธีการถอดไส้กรองอากาศรถ Mitsubishi Triton นะครับกระบะ Mitsubishi Triton นี่ครับ จะมีตัวล็อกอยู่2ตัว ด้านล่างมันยังมีสลักยึดอยู่ครับ2ตัวก็เราก็ค่อยๆยกครับ นี่ครับดันออก ถ้าสายเกะกะก็ถอดออกก่อนได้ครับ นี่ครับ ยกขึ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ดึงตัวกรองออกมาครับ นี่ครับตัวกรอง เดิมที่ใส่มานะครับ ดูจากแผ่นนี้ครับเริ่มดำแล้วเริ่มสกปรกผมใช้งานประมาณ 20,000 กิโลครับ นี่ครับ เทียบกับของเดิมที่ผมซื้อมาใหม่ นี่ของศูนย์ครับ นี่ที่สั่งซื้อมาครับ ที่สั่งซื้อมาใหม่จากเว็บ Shopee นะครับ สังเกตนี่ครับฟองน้ำมันจะเป็นสีขาวนะครับถ้าเป็นกรองใหม่ ของเก่าเริ่มดำแล้วครับ ก็ใครใช้งานอยู่เริ่มสังเกตรถได้รถวิ่งไม่ออกนะครับก็สมควรเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนแล้วสามารถเพิ่มอัตราการเร่งได้ ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ วิธีการใส่ไส้กรองอากาศของรถ Mitsubishi Triton ก็เหมือนเดิมครับ เอาพลาสติกออกครับ ยกฝาขึ้นครับยกฝาตรงนี้ขึ้น นี่ครับจะเห็นด้านใน นี่ครับ ด้านในตัวไส้กรองนะครับถ้ามันสกปรกก็ทำความสะอาดก่อนนะครับเมื่อกี้ผมใช้ผ้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการใส่ก็ นี่ครับเห็นโลโก้ไหมครับหันออกมาทางด้านหน้าครับด้านหน้าตัวรถ นี่ครับ ก็ใส่ขึ้นที่เดิมนะครับ แค่นี้ก็ปิดฝาเข้าที่เดิมไส้กรองนะครับมันจะมีตัวฝาบนจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ นี่ครับ ตามที่นิ้วผมนิ้ว มีสองด้านนะครับก็ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับก็ปิดเข้าที่เดิมนะครับดูด้านล่างดูให้ดีครับระวังมันงัดแตกนะครับเขี้ยว นี่ครับถ้ามันเข้าล็อก ไม่เห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ สองด้านเข้าล็อกแล้วก็ ปิดฝากลับที่เดิมนะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้ครับ ใส่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เป็นสักครู่นะครับ นี่ครับฝากรองแนบสนิทนะครับใส่กรองมัน ก็ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ดูเขี้ยวด้วยครับข้างล่างสองฝั่ง นี่ครับ ตัวนี้ ปลดล็อกครับ นี่ครับ ล็อกด้านนี้ล็อกด้านบนครับ นี่ครับแค่นี้อยู่แล้วครับ ก็ ถ้าไม่สะดวกก็ถอดสาย Air 4ก่อนนะครับแล้วก็เสียบเข้าที่เดิม ถ้ามันเกะกะ จะถอดหรือไม่ถอดก็ได้ครับ นี่ครับใส่เสร็จแล้วก็บีบเข้าที่เดิม นี่ ใส่ ล็อกให้แน่นครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จครับเรียบร้อยครับ ดูไส้กรองเดิมครับ ฝุ่นเยอะมากครับนี่ครับ ท่อแค่นี้เต็มเลยครับ ดูจากเศษฝุ่นครับนี่เป็นกรอง ขนาดผมเป่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ยังกรองเต็มเหมือนเดิมแปลว่าใช้งานได้ปกติ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเลยนะครับ สำหรับคลิปการเปลี่ยนไส้กรองอากาศ Mitsubishi Triton นะครับ ก็จบลงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับ ส่วนวิธีการใส่ที่ปัดน้ำฝน